ลงแพตกปลา อ่างทอง ตื่นมาตอนเช้า แทบเป็นลม โอ้โห หมูกระทะ โอ้โห มหาศาล ในหม้อเลย โอ้โห ยุบยับไปหมด อามไม่ต้องตกใจนะอาม โอ้โห ชีปะขาวทั้งนั้น ยาม ทานหน่อยไหมกับข้าวพร้อมเสิร์ฟ ฮะ ให้ปีมาครั้งเดียวนะอาม นอนอีกเปล่า นอนอีกเปล่า ไอ้ห้ามมึงจะนอนอะไรนะ บรรยากาศยามเช้า พร้อมด้วยกับข้าวแมงชีปะขาว โอ้โห ดีปิดฝา โอ้โห ไม่ต้องกินอะไรกันแล้วครับ ยับไปหมด โอ้โหยันในแก้ว ยังดิ้นดุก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 อยู่เลย แมลงชีปะขาวที่ แม่น้ำเจ้าพระยาอ่างทอง จบข่าว